เคล็ดลับในการดูแลทารกน้อยหลังกลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ Season 3 นะคะ วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับเคล็ดลับในการดูแลทารกน้อยหลังกลับบ้านค่ะ ช่วงเวลาหลังจากที่ลูกกลับบ้านถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ สารพันปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นลูกกินอิ่มไหมนอนหลับหรือเปล่าต้องดูแลอย่างไรบ้าง วันนี้คุณหมอจะมาไขข้อข้องใจให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกท่านนะคะ ลำดับแรกเรื่องของการทานนม ทารกสามารถทานนมได้บ่อยเท่าที่เขาต้องการค่ะ โดยคุณแม่สามารถให้ดูดจากเต้าทั้งสองข้าง ข้างละ 10-15 นาที สำหรับมื้อถัดไปคุณแม่พาลูกดูดเต้า โดยเริ่มต้นจากข้างสุดท้ายของมื้อที่แล้วค่ะ ถ้าคุณแม่อยากทราบวิธีการเข้าเต้าที่ถูกต้อง สามารถชมได้จากคลิปด้านบนตรงนี้นะคะ คุณแม่คงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าลูกน้อยได้รับนมเพียงพอหรือยัง คุณหมอมีข้อสังเกตง่ายๆ 3 ข้อมาฝากค่ะข้อแรกเมื่อทารกกินอิ่มมักจะนอนหลับได้นาน 2-3 ชั่วโมง ข้อ 2 เมื่อทารกดูดนมจากเต้าข้างหนึ่งมักจะมีน้ำนมไหลจากอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ ที่เรียกว่า let down reflex และข้อสุดท้ายสามารถสังเกตได้จากการปัสสาวะและอุจจาระของทารกค่ะ ทารกที่ได้รับน้ำนมเพียงพอมักจะปัสสาวะ 6-8 ครั้งต่อวัน และถ่าย 1-2 ครั้งต่อวันค่ะนมแม่เป็นน้ำนมที่ดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามในกรณีที่คุณแม่มีน้ำนมไม่เพียงพอหรือไม่สามารถให้นมทารกได้ คุณหมอแนะนำว่านมที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงทารกคือนมผงสูตรดัดแปลงสำหรับทารกเท่านั้นนะคะ โดยวิธีการชงสามารถชงด้วยน้ำต้มสุกที่สะอาดตามข้างของฉลากผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เรื่องที่ 2 เรื่องของการนอนของทารก ทารกส่วนมากมักจะใช้เวลาไปกับการนอนค่ะ โดยอาจนอนได้ถึง 20 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ สิ่งสำคัญในการนอนของทารก คุณหมอมีข้อแนะนำ 3 อย่างสำหรับการนอนของทารกมาฝากกันค่ะ ข้อแรก ทารกควรจะนอนหงายเท่านั้นไม่นอนคว่ำค่ะ ข้อ 2 เบาะนอนของทารกต้องไม่นุ่มเกินไป และไม่ควรมีหมอนตุ๊กตาหรือผ้าห่มปริมาณมากอยู่ในที่นอนของทารก เพราะทารกอาจจะเอาหน้าไปซุกบริเวณหมอนผ้าห่มและทำให้หายใจไม่สะดวกและเป็นอันตรายได้ค่ะ ข้อสุดท้าย คุณหมอแนะนำว่าลูกน้อยควรนอนแยกเตียงกับผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ใหญ่อยู่ในภาวะหลับลึกค่ะ สำหรับเรื่องของการดูแลความสะอาดของทารก คุณแม่สามารถอาบน้ำและสระผมให้น้องด้วยน้ำอุ่นได้ 1-2 ครั้งต่อวันนะคะ โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณหมอแนะนำคือ ควรจะห่างจากมื้อนม 2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกอาเจียนค่ะสำหรับการดูแลความสะอาดบริเวณสะดืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านกังวลใจนะคะ ว่าเอ๊ะสะดือจะเปียกน้ำได้หรือเปล่า สะดือสามารถเปียกน้ำได้นะคะ ไม่ว่าจะหลุดแล้วหรือยังไม่หลุดก็ตาม แต่สิ่งสำคัญคือการดูแลอย่างถูกต้องค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรใช้สำลี 70% แอลกอฮอล์เช็ดบริเวณโคนสะดือจนกว่าสะดือจะแห้งค่ะ สะดือของทารกมักจะหลุดที่อายุ 5 วันถึง 2 สัปดาห์ เมื่อสะดือหลุดแล้วอาจจะมีน้ำเหลืองหรือเลือดเก่าๆซึมออกมาได้ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ต้องเช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์จนกว่าโคนสะดือจะแห้งค่ะสำหรับการดูแลช่องปากสามารถทำได้ง่ายมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพียงใช้ผ้าสะอาดพันปลายนิ้วชุบน้ำต้มสุก แล้วเช็ดบริเวณปากกระพุ้งแก้มและลิ้นของทารก 1-2 ครั้งต่อวันค่ะเมื่อทารกกลับบ้านอีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักกังวลใจคือเรื่องของการร้องไห้ใช่ไหมคะ คุณหมอบอกก่อนเลยนะคะว่าการร้องไห้เป็นเรื่องปกติของทารกค่ะ เพราะเป็นวิธีเดียวที่เขาจะสื่อสารกับเราได้ สาเหตุของการร้องไห้มักจะเป็นจากการไม่สบายกายเล็กๆน้อยๆทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นหิวนม กินอิ่มเกินไปต้องการการจับเรอ แฉะแพมเพิร์สหรือว่าต้องการให้อุ้มค่ะ คุณแม่สามารถดูแลเบื้องต้นได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าลูกน้อยมีอาการเหล่านี้แนะนำว่าควรจะพามาโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซึม ดูดนมได้น้อย หายใจหอบเหนื่อย เขียวตัวลาย ถ่ายผิดปกติ หรือว่าอาเจียนเยอะค่ะ สุดท้ายนี้คุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ การดูแลลูกน้อยเป็นภาวะที่ต้องทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ คุณแม่จึงควรเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ งานบ้านหรือสิ่งละอันพันละน้อย ถ้าพอมีคนมาช่วยเหลือคุณแม่ได้ คุณแม่จะได้พักผ่อนและใช้เวลากับลูกน้อยได้อย่างเต็มที่ค่ะ